สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง BETSAND โปรแกรมฟุตบอลวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมเวลาตีสามตรงครับ ในรายการคาราบาวคัพอังกฤษ เป็นการเจอกันของสองยอดทีมจากเมืองผู้ดีอย่างทัพหงแดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทัพขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ at betsand ครับ Betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand ดอท คอม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สถิติการพบเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านทัพหงแดงลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่าหลังเก็บชัยไปได้ สี่ และแพ้ไป หนึ่ง เกมครับ สถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านเจ้าถิ่นทัพหงแดงลิเวอร์พูลฟอร์มโดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดี พวกเขาเก็บชัยไปได้ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังในรังถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมหลังพวกเขาฟาดชัยไปได้ สี่ เสมอไป หนึ่ง เกมนี้ภายใต้การนำทัพของเจเกิลคอปจะพาทัพหงแดงลิเวอร์พูลมาในแผน สี่ สาม สาม โดยจะมีคีวิน เคลลิสเฮอร์รับหน้าที่เฝ้าเสา อิบราฮิมา โกนาเต้ กับจาเรียล คาวอนซายืนหลังเป็นคู่เซนเตอร์ วาดารุ เอนโด บัญชาเกมแดนกลาง และทีเด็ดแดนหน้าจะเป็นทางด้านหลุยดีอาร์ส โคดี้ กัสโป และโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ส่วนสถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านทีมเยือนอย่างทัพขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ฟอร์มช่วงหลังถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กันหลังพวกเขาเก็บชัยไปได้ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ส่วนฟอร์มนอกบ้านก็ถือว่าทำได้พอใช้หลังบุกเก็บชัยมาได้ สาม และแพ้ไป สองเกมนี้ด้วยการนำทัพของเดวิดมอยจะพาทัพขุนค้อนมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีลูคัส ฟาเบนกี้รับหน้าที่เฝ้าเสา นาอิฟ อาเกิร์ต กับมาโรปานอสยืนหลังเป็นคู่เซนเตอร์ เอสสัน อันบาเรต บัญชาเกมแดนกลางร่วมกับโตมัสซูเชก และทีเด็ดเกมรุกจะเป็นทางด้านซาอิดบารามา แม็กเวล กอเน่ และแดนนี่อิงครับ เกมนี้เปิดราคามาที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลต่อคู่แข่งอย่างทัพขุนค้อนเวสต์แฮมอยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง เกมนี้ทั้งคู่มีฟอร์มการเล่นที่สูสีกันพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเจ้าถิ่นที่มีศักยภาพที่เป็นต่อ นักเตะประสานงานกันได้อย่างลื่นไหล เกมในบ้านก็ฟอร์มดีต่อเนื่อง แต่เรื่องการจบสกอร์ยังไม่ค่อยเด็ดขาด ส่วนทีมเยือนแม้ชื่อชั้นและขุมกำลังจะดูเป็นรอง แต่พวกเขาลงเล่นอย่างเข้าขากัน เกมรุกเกมรับไว้ใจได้ เกมนอกบ้านก็ทำได้ดี และเวลาเจอทีมใหญ่เขาก็ทำผลงานได้ดีเสมอ เกมนี้ดูแล้วตลอด เก้าสิบ นาทีไม่น่าจะมีฝ่ายไหนเก็บชัยไปได้ น่าจะเป็นการลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ